สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เรามาฟังข่าว สดๆร้อนๆเช้านี้นะคะงานบุญ ครบรอบ3 ปีของบริษัทมนโอมโฮมซับ เกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรเป็นมงคลบ้างไหม
อ๋อเชิญแล้วค่ะคุณดวงฤทัย พ่อแม่ป้าก็ไปบอกแล้วนะพ่อป้าก็มาให้ซองตอนเช้าแล้วป้าก็รับซองแล้ว ก็พ่อก็ให้พรให้เจริญเจริญ แต่ท่านก็ พ่อป้าก็ไปหาอมน้ำมนต์แล้วก็ แกก็กลับก่อน ที่มาตอนเช้าก่อนที่ป้าจะขึ้นไลฟ์ ก็รับพรพ่อแม่ตอนเช้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาจับโกหกอีเถิกกันนะคะรับพรพ่อแม่แล้วตอนเช้า รับพรพ่อค่ะตาชาญมาคนเดียวตอนเช้านะคะเอาซองมาให้มาหาหลาน มีแต่ตาชาญที่มา คุณยายสมควรไม่ได้มา ดูตรงนี้ค่ะ คลิปช็อตสั้นๆเนี่ยนะคะของที่อีเถิกลงเนี่ย เขาจะทำเหมือนกับว่าตากับยายได้เจอหลานแล้วเหมือนกับมา เจอกันเมื่อตอนเช้าเอาเข้าจริงๆถ้าเราดูเสื้อผ้าที่เด็กใส่ มันเป็น2 วันค่ะ คุณยายได้เห็นหลานเพราะว่า ไปแวะหลานไปหาที่บ้าน ได้กอดหลานเราเห็นความรักที่คุณยายมีต่อหลานที่ไม่ได้เห็นมาหลายปีนะคะไม่ได้พูดไม่ได้คุย แต่ตอนช่วงต้น เป็นคลิปที่ถ่ายทำอยู่ในบ้าน79หมู่2ด้านใน เสื้อผ้าคนละชุดกันมีแต่ตาชาญคนเดียวเพราะฉะนั้นตอนเช้าที่มา6 โมงเนี่ย ตาชาญมาคนเดียวค่ะยายสมควรไม่ได้มาด้วย ยายสมควรไม่ได้มาด้วยเพราะอะไร เดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้ฟัง แต่ที่แน่ๆคือ อีเถิกโกหกนะคะที่ว่าได้รับพรจากพ่อแม่แล้ว พรนั้นตาชาญเป็นคนให้คนเดียวยายสมควรไม่ได้มาไม่ได้ให้พร แต่ยายสมควรได้เจอหลานแล้วเจอก่อนวันนี้ ใส่เสื้อผ้าคนละชุดถ่ายคนละช็อตคนละซีนกัน ค่ะตาชาญมาหาหลานตอนเช้าเอาซองมาให้นะคะ เอาซองมาให้แล้วก็กลับไป ตามที่ถึกว่าแต่ไม่รู้ว่าจะมาร่วมงานอีกหรือเปล่าและในที่สุดตาชาญก็มา ร่วมงานตอนสายแต่มาคนเดียวนะคะ มาคนเดียวเพราะอะไร มาคนเดียวเพราะว่า อีถึกไม่ได้ไปบอกให้พ่อให้แม่มาร่วมงานด้วยตัวเองแต่ส่งคนไปบอกยายสมควรเคยทำอย่างนี้กับสาวิตรีทีนึงแล้วที่ว่า ถ้าลูกมาบอกเองยังไงก็ไปไม่ว่าจะเป็นใคร แต่ถ้าให้คนอื่นมาบอกฉันไม่ไป เพราะฉะนั้นยายสมควรก็เลยไม่มางานนี้ แล้วดูเหมือนยายสมควรจะยัง ไม่พร้อมที่จะเจอลูกสาวที่ด่าตัวเองว่าสถุน ยังไม่พร้อมที่จะเจอลูกเขย ที่ศาลพิพากษาว่าเป็นฆาตกรฆ่าหลานของตัวเอง ในขณะที่ตาชาญไม่คิดอะไรเพราะตาชาญพูดเสมอว่าลูกเขยกูบริสุทธิ์ มีคนอื่นเป็นคนทำหลานแต่พูดไม่ได้รู้ว่าใครทำแต่พูดไม่ได้เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด <laughs> คนเป็นตาพูดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงคะ อันนี้ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆนะพระตาชาญพูดอย่างนี้จริงๆว่า รู้ว่าไม่ใช่ลูกเขยรู้ว่าใครเป็นคนทำแต่พูดออกมาไม่ได้หรอกเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด อ๋อ ไม่กล้าพูดว่าใครเป็นฆาตกรเพราะอยากจะมองหน้าติดอยากจะคบค้าสมาคมกับฆาตกรฆ่าหลานตัวเองอย่างนั้นเหรอคะ นี่แหละค่ะคือตาชาญไปถึงก็ปากหวานไปถึงก็ มีความสุขทุกคนก็ถ่ายคลิป สำหรับตาชาญมันเป็นประตูเปิดที่จะได้ไปสนิทชิดเชื้อกับลูกสาว ลูกเขยแล้วก็หลานๆอีกทีหนึ่งรอบหน้าตาชาญอาจจะได้รับการต้อนรับหลังจากที่มีคนโหวตไม่เอาตาชาญ รอบหน้าตาชาญอาจจะไปดงดอกได้ แต่ ไอ้ไหลดูท่าทางจะไม่พอใจเท่าไหร่นะคะ ไลฟ์เมื่อเช้าของไอ้ไหลพูดถึงเรื่องนี้แบบไม่ค่อยพอใจมากนักอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองก็อยากไปแต่ไม่ได้รับเชิญ เรายังเห็นว่า ระหว่างอีเถิกกับครอบครัวทางหลักโพเนี่ย ก็ยังห่างๆกันอยู่ เพราะว่านางต่ายก็ไม่ได้ไปร่วมงานนี้ เขาเอาเฉพาะตากับยายเหมือนกับว่าเขาจะค่อยๆเปิดเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะคะ งวดนี้มาตั้งกี่ครั้งไม่เคยให้ลูกไปหายายแต่งวดนี้ให้ลูกไปหายายเพราะต้องการอะไรรู้ไหมคะ ต้องการจะล่อทั้งพ่อทั้งแม่ มาทำบุญให้บริษัทตัวเองในวันที่11วันที่ น้องชมพู่หายไป นี่คือจุดประสงค์ของไอ้พวยกับอีเถิกค่ะ จะดึงพ่อแม่มาให้ทุกคนเห็นว่าเห็นไหมพ่อแม่ฉันแทนที่จะไปทำบุญหรือไปร่วมอะไรหรือไปสถูปน้องชมพู่ แต่มาร่วมงานบุญ กับวันที่11ซึ่งเป็นวันที่เกิดโศกนาฏกรรมและทำให้ฉันร่ำรวยขึ้นมา นี่คือความตั้งใจของอีเถิกค่ะ ที่จะดึงเอาพ่อแม่มาถึงขนาดยอมเอาลูกไปล่อให้ลูกไปหายายแต่ก่อนมากี่ครั้งกี่ครั้งไม่เคยแวะไม่เคยอะไรเลยนี่ยอมเอาลูกไปล่อมาแต่ยายก็ไม่มา เพราะยายน่าจะรู้ว่าถ้ามาคนจะพูดถึงแกว่าอย่างไร แล้วส่วนหนึ่งก็คือยายมีทิฐิตรงที่ว่าทำไมมึงไม่มาบอกกูเองมาเชิญกูเอง หรือโทรมาบอกกูเองด้วยตัวเอง ทำไมส่งคนมาบอก ใจจริงดิฉันยินดีกับคุณตาคุณยายที่ได้เจอหลานนะคะแต่พอนึกถึงความคิดที่ซ่อนอยู่ข้างในของการกระทำครั้งนี้ของอีเถิกเนี่ย แล้วเลือกเอาวันนี้ที่ยอมให้หลานไปหาตายาย เพียงเพื่อจะดึงเอาพ่อแม่มาเพื่อฟาดให้สาวิตรีเจ็บปวด ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่ พ่อแม่ ให้ความรักความสนใจ ฝั่งนู้นมากกว่า ที่จะนึกถึงลูกสาวของเธอที่สูญหายไปในวันนี้ ดิฉันได้แต่หวังว่า เมื่อไหร่ที่ไอ้พวยเดินออกมาหน้าบ้าน แล้วมองไปที่สวนยางฝั่งตรงกันข้าม มันจะนึกถึงวันนี้ เมื่อ4 ปีก่อน ที่มันอยู่ในสวนยางท้ายสวนยาง แล้วมันไปทำอะไรในกอไผ่ท้ายสวนยาง มันเจอใครมันคุยอะไรกับใคร ดิฉันหวังใจว่าไอ้พวยทั้งวัน แทนที่จะได้นึกถึง การทำบุญของมันแต่มันจะนึกถึงบาปที่มันทำเมื่อ4 ปีก่อน แล้วดิฉันขอสาปแช่งเมื่อไหร่ที่พวกมันสองผัวเมียกลับกกอกกลับไป79หมู่2ขอให้มันต้องเผชิญหน้ากับสวนยางหน้าบ้านในบาปที่พวกมันได้ก่อเอาไว้